ลูกเป็ด ลูกเป็ด ตัวกินทากเหรอเนี่ย ตัวจัดการทากเหรอเนี่ย สวนนี้ไม่มีทากแล้วเนี่ย ลูกเป็ด เป็ดน้อย ฮะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บหมากไม้เลยค่ะ ผลไม้ป่านอร์เวย์ หมาก tyttebær ลูกแดงๆ เห็นบ่ ลูกแดงๆ เอาไปเฮ็ดแยมกินกับ kjøttkake แซ่บ ตอนแรกว่าจะเข้าป่าไปเก็บเห็ด มันมาเห็นผลไม้มันแดง เขาก็เลยจะเก็บผลไม้ก่อน
เปลี่ยนแผน
เก็บหมากไม้ก่อนเด้อค่ะ มาเบิ่งกันว่าสิเก็บได้หลายปานใด แนวตัก แนวตักผลไม้ ตักแบบนี้เลย
อินดี้ก็ตัก
โอ้
เพราะว่าอินดี้ขี้คร้านแยก
<laughs> เอาตักไปแยกบ้านนะคะ เพราะว่าแนวร่อนก็บ่ได้เอามา บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บแบนะ อู้ หลายอีหลี ดกอีหลี ปีนี้ดกกว่าปีที่แล้วพุ้นตั๊วนี่ เห็นไหม หน่วยใหญ่พร้อม เทบึมๆ แล้วเด้อ เพราะว่าไปเลือกบ้าน เต็มแบก
Skal vi ha bladene?
เจ๊ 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 เจ๊
Ja, jeg er sliten. Jeg kan godt være sliten. Jeg må skjønne og gi beskjed.
Det er tyttebær.
Ja.
Blåbær. Tyttebær.
Hva er det her?
Noe tyttebær, noe blåbær.
Blåbær.
Ja, den er blåbær, blueberry. มีบลูเบอร์รี่
Blåbær.
มีบลูเบอร์รี่
มีอะ Blåbær i år.
มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็มี tyttebær. Blåbær, blåbær.
ฉันจะถ่ายบ้างดีกว่า ของฉันยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
ไหนลูกชายตักแม่ก็สิเก็บแล้ว โอ้ย หน้าที่แม่ก็สิเก็บ เทื่อละหมาก เทื่อละลูก เทื่อละลูกไปแล้วเนาะ เพราะว่าลูกชายเอาแนวตักไปแล้ว เฮาก็เก็บไปเลย บ่ได้เอาเครื่องแนวตักมาพอดี
ใส่ระบบตัก
อัน
ไม่ตักแล้ว
แม่บ้านอินดี้บอก เอาให้ยืมไปเลย เพิ่นบ่ตัก เพิ่นสิใส่มือ
หูดเอาเลย เพราะว่า
เพิ่นหูดเอาเลย มัน ถ้าหูดเอาแล้วมันสิได้
บ่ต้องเลือกอีกต่อไป เอาไปฮอดบ้านเฮาก็แล้วเลย
<laughs> อันนี้จะตักไปดิ นั่งงมอยู่จุดว่า
อินดี้ขี้คร้านย่างไปฮอดบ้าน ไปอยู่ในป่า แม่บ้านอินดี้ขยัน
<laughs>
ก็เลยต้องเป็นแบบนี้
ลูกชายไปตักปกกึดกึดกึดแล้ว อ๋อ บ่ทันได้เปิดเทอมเด้ เพิ่นเปิดเทอมอีก อาทิตย์หน้าเพิ่นเปิดเทอม ช่วงนี้ก็ออกมานำแม่ได้ ขาเริ่มหายแล้ว แม่ก็หัวเข่าก็เริ่มแห้งเป็นเกล็ดแล้ว เซาเจ็บแล้ว ก็เลยเริ่มออกป่า มาหาสัมผัสธรรมชาติอีกแล้วเฮา หลังจากที่เป็นคุณนายอยู่ 2 อาทิตย์บ่เฮ็ดหยัง ย่างขะเยะขะเยะขะเยะอยู่ โอ้ ทรมาน ป๊าด เห็บ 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 เห็บสองตัว สามตัว เห็บหลายขนาด เห็บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย กลับบ้านต้องฟ้าวอาบน้ำ เห็บน้อยๆ ไหม หลายหลาย โอ้ ผลไม้อันนี้ ผลไม้ป่าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ด้วยวิตามินเด้อ นี่ แล้วก็แซ่บแซ่บ กินกับ kjøttkake อาหารของนอร์เวย์ มายามใดเฮาก็มาได้เก็บไว้กินโดนๆ เฮ็ดแยม
จริงๆ เฮาต้องตักเอา แต่ว่าตอนนี้งาม เฮาบ่ตักอีกต่อไป เป็นพวงเลยค่ะ เห็นบ่ Thai Udon จะเห็นมันไปบ่
<laughs>
เป็นพวงเลยจ้า
พวงค่ะ สะออนเด้ พอดีเฮามาว่าตั้งใจสิไปเก็บเห็ดว่าซั่น
บ่ได้เก็บดอกเห็ด
มื้อนี้เฮาก็สิหลงในดงหมากไม้นี่ล่ะ มื้อนี้
พับเพียบอยู่แถวนี้ล่ะ โลนึงบ่แม่นถูกๆ เด้อ นี่เด้อ ของฟรีจากในป่า
มายามใดก็มาเก็บอยู่นี่ล่ะติ
แดงเต็มเลย
อยากได้ไปตากบ้านเฮาเด้เนาะ เอาไปปลูกบ้านเฮาเด้เนาะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีเขา นี่มันขึ้นตามเขา เป็นที่แบบว่าเป็นเขา หลายบ่ โยเนส เยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม ป๊าด เบิ่งดู เบิ่งดู บักหลา บักยืน บักยืน บักหลา บักหลายืน เบิ่ง อู้ย เบิ่ง เบิ่งดูสิ อย่าเหยียบเด้อ อย่าเหยียบเด้อ อุ้ย อ่อนมีตัวน้อยใหญ่ๆ อู้ มันสุกคักแล้ว มันสุกคักแล้ว ถ้าฝนมานี่ บ่หล่นนี่ บ่ได้ ฝน
เอาบ่ทันนี่จบ
มันสิหล่นลงดินนี่ บ่เห็นดิ ไม่ Ikke tør på. Masse på skoen din.
Gå her på skoene mine.
ซื้อขายได้เด้นี่
ขายได้อยู่ติ
มันหลายๆนี่อีหลี
ไม่เฮาสิขายอยู่บ่เฮาเสียดาย <laughs> เก็บบ่ขายได้บ่นี่
เฮาก็คันแม่นเฮาพอแล้วเฮาจังขายตัวเนาะ
เออวนมันเสียดายได้มันของแซ่บเนาะมัก กินบ่เบื่อแหม
ว่าแล้ว
บลูเบอร์รี่ยังบ่เท่าอันนี้เด้อบลูเบอร์รี่
บ่บ่บ่แล้วก็บ่ได้มีไปซุหม่องเด้อ
นี่หายาก
บ่ได้หาแหล่งเก็บได้ง่ายๆเด้อนี่
อันนี้มันของเขาใน สวนประจำเฮามาเนี่ย มันเป็นที่ส่วนบุคคลเด้อค่ะเฮาเข้ายากอยู่เพราะว่า ถ้าเฮาบ่รู้จักเข้ามาบ่ได้เดะ
ฉันก็สิไปแบ่งเพื่อนฉันนำบัดนี้เพราะว่าที่มัน
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลเด้อค่ะเฮา รู้จักเฮาก็เลยเข้ามาบ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเฮาเข้ามาเดะ เฮา แม่บ้านอินดี้ พามา
บ้านอินดี้พา
เฮาก็อาศัยบารมี
Mamma, jeg har plukka opp.
แม่บ้านอินดี้แล้วปะ2-3 ปีแล้วได้มาเก็บ เก็บจนว่าฝรั่งบอกให้หนีไป หนีจะไปอยู่ในป่าโลดว่าซั่น <laughs> จำได้บ่ นี่เขาแตะป่าไปอยู่ในป่าโลดเจ้าว่าซั่นโอ้ย
ผัวไล่หนีแล้วเหรอ
ผัวจะไล่หนีไปอยู่ในป่า บ่เก็บผลไม้ก็เก็บเห็ด ปีนี้บ่
นั่งพับเพียบเก็บแล้วล่ะนี่ห้องนี้ ไม่ไหวแล้ว
พับไปพับไป
จะปวดขาแล้วจะเห็บเลยบัดนี้
อันนี้หัว
วัคซีนก็บ่ฉีดปีนี้บ่ทันได้ฉีดอยู่
บ่สีดที่กัน เห็บตัวใหม่มันมาดิปีนี้ เห็บตัวใหม่มาดิเห็บที่ว่ามันแล่นนำเฮา
ก็บอกอยู่ว่าให้ฉีด
เห็บมันแล่นนำเฮา บ่เคยฉีดบ่เคยฉีดจักเที่ยแต่ว่ามันมี
กันโรคที่มาจากเห็บมันกันเห็บบ่ได้ดอกเห็บมันกัดแท้ล่ะ
เธอดูโพสเต็ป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 
เหยียบลูกเหยียบ
นะเหยียบโอ้ยบักหลาเอ้ย
Du tramper på alle ben!
อ้ายโยฮันเนส โอ้ยไอ้จิเธอ
โทรตามพี่ปองให้เป็นหยัง
โทรแม่
Du fikk du meg til å gå fram, og så det for meg?
โทรแม่ให้ข้านมาติน
แล้วอยู่บ้านบ่
จักแล้วบ่ได้คุยเด้มีแต่มานี่รถ มันมาเก็บซอยกันเด้มันบ่ไหวเด้นี่
มันหลายเด้นี่เทิงๆนั่นหม่องเขาเคยเก็บมันก็บ่น้อยเด้สิเฮาไปบ่ฮอดหม่องเทิงๆอยู่
เพราะว่า โทรไป Har du mobilen inni bilen? Jeg ser du har.
Jeg har mobilen, men jeg har ikke nummeret hans.
Har du ikke?
Nei.
Å, du må memory han han. Du må ringe. Om du er hjemme eller går på jobb.
บ่แล้วเสียเลยอะ
Følger jeg bare.
อืม
Å, sant det.
พี่ปองนี่เก็บแบบ ม่วนๆไปเลยยาวเลย
โอ้เฮาย่างไปเฮายันนั่นเฮา เข้าไปถ่ายบ่ได้คักเลยค่อยถ่ายไปทีละหน่อยเพราะว่า มันสิหล่น สุกคักสุกงอมอีหลี
เออ สุดยอดเลยพุ่นน่ะยาว